คุณผู้ฟังเคยเห็นเครื่องรางรูปตากลมๆ สีฟ้า น้ำเงินขาว แล้วมีจุดดำตรงกลาง ตามร้านของฝาก เครื่องประดับ หรือแม้แต่ที่คนดังใส่ไหมคะ
ใช่ครับ สัญลักษณ์นั้นเรียกว่านาซาที่ตุรกีกับมาติที่กรีซ จริง ๆ แล้วนี่ไม่ใช่แค่ลายสวย ๆ แต่มันคือส่วนหนึ่งของความเชื่อโบราณที่มีอายุกว่า ห้าพัน ปี ว่าด้วยนัยน์ตาปีศาจหรือ Evil Eye ครับ
ห้าพัน ปีเลยเหรอคะ เก่าแก่ขนาดนั้น แก่นของความเชื่อนี้คืออะไรคะ
หัวใจหลักง่ายมากครับ คือเชื่อว่าสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความอิจฉา สามารถส่งพลังลบหรือคำสาปไปทำร้ายคนอื่นได้ทำให้โชคร้าย เจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตครับ
แค่โดนมองด้วยความอิจฉาเนี่ยนะคะ น่ากลัวมาก แล้วใครมักจะเป็นเหยื่อคะ
ส่วนใหญ่คือกลุ่มเปราะบางอย่างเด็กทารก หญิงมีครรภ์ปศุสัตว์ หรือแม้แต่ผลผลิตทางการเกษตร อีกกลุ่มก็คือคนที่มีสิ่งดีๆ มากเกินไป เช่น ความงาม ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ พูดง่ายๆ คือ ใครที่โดดเด่นจนไปกระตุ้นความอิจฉา ก็เสี่ยงโดน Evil Eye ครับ